สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกครับ ครับ ลมๆ เลยครับ ลมหนาว ลมหนาวเดือนเมษาครับ มีฝนนำ มีลมนำครับ เดือนเมษาครับ มาเฆี่ยนควายครับ เฆี่ยนควาย นี่ครับ ลมหนาวๆ เลยครับ เสียงลม อันนี้เพิ่นออกลูกมาได้ 25 มื้อครับ นี่ น้อยๆ เลยครับ เพิ่งได้ 25 มื้อ บ่ทันพอเดือนครับ แต่ว่าแม่เพิ่นมีทีท่าว่าจะขึ้นนะครับ ว่าสิขึ้นอยากสมนะครับ ลูกบ่ทันได้พอเดือนเพิ่นสิสมแล้วครับ มีอาการว่าสิขึ้นครับ อันนี้เป็นควายน้อยเนาะครับ ซื้อมาประมาณ 2 ปี ซื้อมาได้ 4-5 เดือนนะครับ ตอนซื้อมาเพิ่นยังน้อยๆ อยู่ นี่ครับ เชื่องๆ ครับ กำลังใหญ่ กำลังวนควายแม่ครับ กำลังวนควายแม่ เบิ่งท้ายใหญ่ครับ ควายแม่กะ ตอนซื้อมาเพิ่นก็ยังสาดยังซนกันอยู่เนาะครับ ยังซนกันอยู่ ตอนนี้กำลังอยากวนควายแม่ครับ ควายแม่ก็อยากขึ้น เพิ่นก็อยากเป็นบ่าวครับ ครับ กับปล่อยใส่กันก็ยังสู้กันอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นสิอยากคุมควายแม่ แต่ควายแม่ก็ยังบ่ได้ย้านนะครับ เจ้านี่ปล่อยมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ฟึดอยากไปเลยครับ นี่ครับ เอานี่ปล่อยไปเบิ่งครับ มื้อเช้านี่ก็ซนกันอยู่ครับ ซนกันอยู่ ปล่อยก็แล่นเข้าหากันได้เลยครับ นะครับ เพิ่นออกอาการว่าสิขึ้นเนาะครับ ควายเถิกก็อยากวนครับ แม้ว่าเป็นตัวน้อยก็อยากวนนะครับ คันตัวแม่ขึ้นครับ นี่น้อยๆ น้องตะวันนี่ก็วนคือกันครับ ลมแฮงๆ เด้อครับ ลมตอนเดือนเมษาครับ ที่จริงน่าจะแห้งแล้งนะครับ คันคือทุกปี แต่ว่าปีนี้ลมหนาวครับ มีฝนนำ มีลมหนาวนำครับ ครับ ควายเถิกน้อยกำลังเยี่ยวอยู่ครับ นี่ครับ มาหามาวนเด้อครับ คันแม่นตัวผู้มีอายุเพิ่นก็น่าจะสมนะครับ แต่ว่านี่ตัวผู้ยังน้อยอยู่ครับ ยังบ่ทันถึง 2 ปีครับ เพราะตอนซื้อมาเจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าได้ 15 เดือนครับ ได้ 15 เดือน มาอยู่นำก็ประมาณ 5 เดือนครับ ครับ ครับ อยากสมนะครับ วนกันนะครับ โอ้ ลมแฮงครับ ลมหนาว ก็ยังวนกันอยู่เนาะครับพี่น้อง ยังวนกันอยู่ครับ แต่เพิ่นบ่ให้ควายเถิกน้อยขึ้นครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก ว่าลูกเพิ่นสิได้จักมื้อครับ เพิ่นสิสมครับ ตอนนี้ได้ 25 มื้อครับ ครับ ก็ฮ่วนอยู่ครับ สงสัยควายผู้นี่สิโตน้อย บ่ทันได้ยอมครับ คันมันโตใหญ่อาจจะให้สมอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ